แต่ อย่าลืมนะคะว่ายังมีคนอีกหลายร้อยคนที่อยู่เบื้องหลังนี้นะคะเขาแทรกตัวอยู่ตามที่ต่างๆของคอนเสิร์ต อยู่ทั้งข้างบนอยู่ตามบนนี้อยู่ใต้เวที อยู่ที่ mix อยู่ด้านหลังอยู่ทุกที่ทุกทาง คนตัวเล็กๆเหล่านี้ตั้งใจทำงานของเขาอย่างเต็มที่เพื่อให้คุณได้มีความสุขกันนะคะก็อยากจะขออนุญาตพูดแทนพวกเขาว่าความสุขของคนดูคือความสุขของพวกเรา ATIME SHOWBIZ ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ จบแล้วนะครับพี่ จบ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม
ส่งเสียงมาอีกทีนึง สวัสดีครับ พบกันปีที่สิบเอ็ดครับ